ตอนนี้เราก็กินกันหมดแล้วนะครับ รู้สึกว่าอิ่ม หวานนะอร่อย
ส่วนใหญ่ยากุซ่าพิการ
นิ้วไม่ครบ
ไม่ครบ
ไม่เอาข้าวเหรอ
สักยันต์ดูเท่
แต่สมัยก่อนนะยอมรับว่า
ที่โดนตัดนิ้วเนี่ยคือไม่ได้ว่าไอ้นี่นะครับแต่คนที่โดนตัดนิ้วเพราะอะไรเพราะทำงานพลาด พลาดบ่อย
ตอนนี้ อาหารหมดแล้วนะครับ
เอาพี่แมนพี่แมนมาแล้ว
ต้มยำเหรอ อ้าว เหรอ
เป็นอย่างนี้
เหรอ
แถวนี้เขาทำเป็นอย่างนี้เหรอทางเหนือ
ต้มยำ
อยู่กำแพงเพชรแล้วครับนรด
ต้มยำไก่บ้าน
นรดนรดคืนนี้ จัดเด็กให้หน่อยนะ เดี๋ยวโทรหาครับนรด
ตอนนี้เราก็ซัดกินกันอร่อยกัน อร่อยนะครับ หมด
ต้นเหยินก็มา
มีของหวานเฉาก๊วย
โอเคครับนะ
นะแต่ต้นเหยินมานี่ตกใจนะ